จุดยืนของรัฐสภาที่มีอำนาจนิติบัญญัติ ตามที่สมาชิกสภาทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาจำนวนกว่าสามร้อยท่าน ร่วมลงนามในหนังสือแจ้งต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นการยืนยันว่ารัฐสภามีอำนาจโดยชอบตามรัฐธรรมนูญในการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับต่างๆที่กำลังดำเนินการตามความทราบแล้วนั้น ผู้ร่วมลงรายชื่อในจดหมายเปิดผนึก ได้ลงชื่อในฐานะประชาชนที่สนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญผู้ร่วมลงชื่อมีความชื่นชมและสนับสนุนการแสดงจุดยืนโดยชอบด้วยกฎหมายของสมาชิกรัฐสภา รวมทั้งขอวิงวอนให้สมาชิกรัฐสภามีความมั่นคงในจุดยืนโดยชอบด้วยกฎหมายในการใช้อำนาจนิติบัญญัติตามรัฐธรรมนูญต่อไปอย่างแข็งแรงรวมทั้งขอวิงวอนสมาชิกสภาท่านอื่นๆที่อาจยังติดขัดที่ได้ร่วมลงนามในหนังสือถึงศาลรัฐธรรมนูญข้างต้น ให้เข้าร่วมกับท่าน ที่ได้ลงนามแล้วให้สามารถปฏิบัติงานได้ ตามหน้าที่ตามอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติให้สำเร็จรุ่ร่วง สมควรแก่ศักดิ์ศรีของรัฐสภาไทยในปัจจุบันและในอนาคตต่อไป ประชาชนที่ร่วมกันทำหนังสือเปิดผนึกถึงสมาชิกรัฐสภาฉบับนี้จะสนับสนุนให้มีการพักงานที่มีอำนาจตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการใช้อำนาจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบัน ว่าเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่จึงเรียนมาเพื่อทราบครับฉบับที่สองนี้จะเป็นการยื่นหนังสือนะครับในการถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งห้าท่านด้วยครับเนื่องจากว่าทำผิดกฎหมายตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดครับ
ออกนิดนึงครับไม้ไม้ ไม้ไม้ลงนิดนึงครับยืนเรียงเป็นสี่คนเลยครับ
ขอเฉพาะสี่ท่านนะครับ
สี่ท่านข้างหน้าเลยครับ
เอ่อแกนนำท่านอื่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามานะครับ เอ่อมองกล้องนะครับ
ขอกองล่างครับกองล่างครับกองล่างมองกองล่างนะครับ
กบตนะครับวันนี้ที่มายื่นเรื่องก็ ในฐานะที่เป็นผู้รับใช้ราชการแทนประธานวุฒิสภา ก็จะรับเรื่องไว้ก็เท่าที่เราก็จะมีความเข้าใจว่ากระบวนการการถอดถอน ข้าราชการระดับสูง ก็เช่นเดียวกัน ต้องเริ่มต้นด้วยกระบวนการแสดงตนเพื่อเป็นแกนนำในการที่เริ่มรวบรวมรายชื่อ ให้ได้สองหมื่นชื่อนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านยื่นมาในวันนี้นั้นเนี่ย ผมจะส่งต่อไปให้ทางสำนักเลขาธิการวุฒิสภาตรวจสอบรายชื่อที่เซ็นเข้ามาว่าได้มีการ เป็นรายชื่อที่มีการริเริ่มถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วก็จะส่งรายชื่อต่อไปให้กกตและกกต ว่าผู้ที่เซ็นชื่อมานั้นเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่นะครับ ขณะเดียวกันท่านเองก็ต้องไปทำหน้าที่ในการรวบรวมรายมือชื่อ ให้ได้ไม่น้อยกว่าสองหมื่นนะครับแล้วนำมายื่นอีกครั้งหนึ่งที่ท่านกกตอันนั้นถึงจะเข้าสู่กระบวนการถอดถอนนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นการ ว่าพวกท่านมาแสดงตน เรารับเรื่องในฐานะที่พวกท่านมาแสดงตนว่าจะเป็นผู้ริเริ่มในการรวบรวมรายชื่อประชาชนเข้าสู่กระบวนการของกกต นะครับครับ
โดยโดย